รีวิวรถ Toyota Hilux Revo นะครับจาก MarvinMax Audio จังหวัดขอนแก่นนะครับ อันนี้ก็มาอัปเกรดเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ แบรนด์ดังชั้นนำของโลกเลยนะครับ คู่หน้าเป็นลำโพง Focal แยกชิ้น รุ่น ASE 165 นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย ส่วนคู่หลังเป็น Auditor ACX 165 เป็นแกนร่วมนะครับ แล้วก็ใช้ sub box ของ Blaupunkt นะครับ รุ่น GTR 135A นะครับ ขนาดไม่ใหญ่แต่ให้เบสแน่น และที่ขาดไม่ได้นะครับ คือ Damping Mercury นะครับ 4 ประตู 4 บานเลย และคู่หลังนี้ก็ใช้เป็นลำโพงแกนร่วม Focal ACX 165 นะครับ มาชมคู่หน้ากันเลยครับ คู่หน้าก็ติดที่ประตูหน้านะครับ Damping ทั้ง 2 บานนะครับ กับลำโพงแยกชิ้นของ Focal รุ่น ASE 165 รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ รุ่นนี้ก็ให้เสียงที่ออกมาตอบสนองความถี่ทุกย่านความถี่นะครับ เสียงดีมาก ใครที่อยากได้เสียงดีกว่าเดิมนะครับ แนะนำเลยตัวนี้เลยนะครับ Focal ASE แยกชิ้นนะครับ tweeter ก็ติดบนคอนโซลหน้าแบบนี้นะครับ เพื่อยกเวทีเสียง หรือใครอยากติดเข้าไปที่เบ้าเดิมก็ได้เลยนะครับ
ไป
ชม sub box กันเลยนะครับ ก็ติดไว้ที่ใต้เบาะนะครับ ไม่เกะกะตัวไม่ใหญ่นะครับ และยังให้เสียงเบสที่นุ่มลึกนะครับ ดูแล้วไม่เป็นส่วนเกินของรถแต่อย่างใด sub box Blaupunkt นะครับ รุ่น GTR 135 ใครที่อยากติดเครื่องเสียงนะครับ อัปเกรดเครื่องเสียงก็แวะมาที่ร้าน MarvinMax Audio จังหวัดขอนแก่น